และ Impossible
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วิถีแม่บ้านนะคะ วันนี้ค่ะ อุ้มทำกับข้าวเย็นนะคะ รีบทำกับข้าวเย็นเพราะว่าใกล้จะค่ำแล้วค่ะ นี่นะคะ วันนี้ค่ะ แกงคั่วกระดูกหมูนะคะ เป็นแกงคั่วกระดูกหมูอ่อน เป็นแบบแกงใต้นะคะ เผ็ดๆค่ะ กินกับผัดใบเหลียงนะคะ ใบเหลียงผัดใส่ไข่ค่ะ ได้ใบเหลียงมาจากแมคโครนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยววันนี้ทำกับข้าวกันนะคะ กระดูกหมูอ่อนนะคะ หรือว่ากระดูกใบพายค่ะ เดี๋ยวอุ้มจะหั่นก่อนนะคะ กระดูกอ่อนเวลาแกงคั่วนะคะ จะอร่อยค่ะ จะกรุบกรุบกรึบกรึบนะคะ <laughs> อุ้มชอบกินกระดูกอ่อนค่ะ แต่ถ้าใส่เป็นกระดูกหมูก็อร่อยเหมือนกันนะคะ น้ำก็จะหวานเข้มข้นดีค่ะ ตำกระเทียมนะคะ สำหรับผัดใบเหลียงค่ะ ได้แล้วนะคะ แกงคั่วกระดูกอ่อนนะคะ อุ้มก็จะใส่น้ำก่อนค่ะ ใส่น้ำสะอาดลงไปนะคะ ใช้พริกแกงใต้นะคะ อันนี้เป็นพริกแกงใต้อุ้มสั่งมาจากนครศรีธรรมราชเลยนะคะ ให้เพื่อนพี่ภูมิตำให้ค่ะ นี่นะคะ เผ็ดถึงใจเลยล่ะค่ะ ตำรับใต้แท้ๆเลยนะคะ กะปินะคะ คนให้เครื่องแกงนะคะ เขาเข้ากันนะคะ ให้ละลายในน้ำก่อนค่ะ น้ำเดือดแล้วนะคะ เดี๋ยวอุ้มจะใส่กระดูกอ่อนค่ะ ใส่กระดูกอ่อนแล้วนะคะ เดี๋ยวอุ้มจะปรุงรสด้วยเกลือค่ะ อุ้มยังไม่ปรุงเยอะนะคะ เพราะว่าพริกแกงกับกะปิอะค่ะ จะเค็มอยู่แล้ว อุ้มก็จะค่อยๆใส่นะคะ เดี๋ยวค่อยเติมทีหลังค่ะ อันนี้ก็จะใส่ผงชูรสนะคะ ผงปรุงรสนิดนึงค่ะ จากนั้นนะคะก็จะเคี่ยวแบบนี้นะคะ เคี่ยวไปประมาณสักสามสิบนาทีค่ะ ให้กระดูกนะคะ กระดูกอ่อนค่อยๆเปื่อยค่ะ แล้วก็น้ำงวดลงเป็นแบบน้ำขลุกขลิกนะคะ เคี่ยวมา สามสิบ นาทีแล้วนะคะ นี่ค่ะ โอ้โห เปื่อยๆเลยค่ะ นี่นะคะ เดี๋ยวอุ้มจะใส่ใบมะกรูดซอยค่ะ ใบมะกรูดฉีกนะคะ <laughs> พูดผิดค่ะ เผ็ดเค็มใช้ได้แล้วนะคะ เนื้อก็เปื่อยแล้วค่ะ แต่ว่าอันนี้ค่ะ อุ้มจะขอตัดน้ำตาลทรายนิดนึงนะคะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับวันนี้ผมจะมากินมันโชว์นะคะดูนะครับ
โอ้
<laughs> มันควรจะเลือกกินนะ
<laughs> กลับมาจากโรงเรียนนะคะ วันนี้ฝนตกตลอดทั้งวันเลยค่ะ
จ่ายแล้ว
หิวใช่ไหม แล้ววันนี้ไม่ได้เอาอะไรไปโรงเรียน
เงิน
ไม่ได้เอาเงินไปโรงเรียน
ใช่ แม่
แล้วหนูได้กินอะไรไหม
ได้ผมไม่รู้มันเกิดอะไรขึ้น อ่ะเดี๋ยวเล่าเหตุการณ์แปลกๆให้ฟัง มีอยู่ครั้งหนึ่งครับ เมื่อตอนที่ผมอยู่โรงอาหาร ผมผมเห็นเพื่อนสนิทผมที่ชื่อพร้อมที่ตอนนั้นไปอยู่ห้องคิงแล้ว แล้วทีเนี้ยเขาก็ ผมก็ คิดในใจตัวเองครับว่า เอางานเข้าแล้วแม่ลืมเอาตังค์มาให้ดิทีนี้กินไงดีล่ะทีนี้
อื
กินอะไรดี
ม
แต่เหมือนพร้อมเขาอ่านใจผมได้
งานเข้าเลยใช่ไหมแม่ลืมเอาตังค์ไปให้
เขาเอาเงินยี่สิบบาทมาให้ผมแบบที่ผมไม่ได้บอกเขา
เหรอ
ใช่เหมือนเขาอ่านใจผมได้อะ
เหรอทำไมเพื่อนใจดีจังเลยแล้วหนูเอาปะ
ผมเอาครับ ผมยังไม่ทันได้ขอบคุณเลยเขาวิ่งไปเลย
อ้าว พรุ่งนี้ต้องเอาไปคืนเพื่อนนะลูกนะ เดี๋ยวเพื่อนไม่มีไม่มี
ใช่ไง ผมบอกเพื่อนแล้วว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้จะเอาคืนให้
โอ้ ผัดใบเหลียงนะคะ อุ้มก็จะใส่น้ำมันค่ะ แล้วก็จะใส่กระเทียมนะคะ ใส่กระเทียมลงไปเจียวก่อนค่ะ กระเทียมเริ่มหอมแล้วนะคะ ก็จะใส่ไข่ค่ะ ยียีไข่นิดนึงนะคะ ไข่นะคะ อุ้มจะเอ่อคนนะคะ คนให้สุกประมาณสัก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ แล้วก็จะใส่ผักใบเหลียงค่ะ ผักใบเหลียงนี่ล้างสะอาดแล้วนะคะ ใส่น้ำมันหอยนะคะ ซีอิ๊วขาวค่ะ อุ้มใช้กระทะเหล็กนะคะ เพราะว่าจะผัดเร็วๆค่ะ ผัดไฟแรงๆนะคะ ผักจะได้ไม่ช้ำค่ะ แล้วก็ใส่น้ำตาลนิดนึงค่ะ ปิดไฟนะคะ ปิดไฟแล้วก็โรยพริกไทยนิดหน่อยค่ะ คลุกอีกสักทีนึงนะคะ เสร็จแล้วค่ะ แล้วนะคะ ผัดใบเหลียงค่ะ
สวัส
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับกินข้าวกันครับวันนี้มีแกงจิ๋วจีแถวแล้วก็ทีที่สุด
สวัสดีค่ะ นี่มีแกงคั่วนะคะ แกงจืดหัวไชเท้าค่ะ ใบเหลียงผัดไข่แล้วก็ผักนะคะ
แล้ว พวกเรากินข้าวเอาส้มผมใกล้หมดแล้วซุปเปอร์กัน
อืม อะไรลูก
อะไร
วันนี้อุ้มไปหาสตอนะคะ ไม่มีเลยค่ะ กี่ร้านกี่ร้านก็หมด ป้าส้มบอกว่า เอามาแค่นิดเดียว ขายหมดแล้ว <laughs> อดเลยพ่อ กินมะเขือไปก่อนเนาะ
อืม
มีมะเขือค่ะ มีถั่วนะคะ
ได้แล้ว แล้วก็ ลองกินหมูยอก่อน
กินข้าวกันค่ะ เอาแกงเหรอลูก
อืม อืม
ออฟฟี่ ใหญ่ Impossible โลกิ นาชีออนโลบอก ค่ะ อืม หวานฉ่ำ
อ๋อ อร่อย
ผมมีสิ่งที่ดีกว่านั้น กับการซักผ้า แม่ผมเองฮะซักผ้าได้ดีสุดละ
พ่อ
ผมแนะนำเลยครับ
กินแล้วยิ้มด้วย
อืม
หวานไหมล่ะ
ไม่หวานเท่าไหร่
มันหวานแบบ
อืม
หวานเหมือนแตงโมบ้านๆอ่ะเนาะ ไม่ได้หวาน หวานแหลมแหลมอ่ะ
อร่อยอร่อยผมไม่อยากกินอ่ะ
เอ้าไม่
โอ้ยพ่อ
อืม
ไม่เลยมาเฟซด้วย โอ้ยอะไรนะไม่ได้โอ้ยผมไปช่วยเยอะนี่ไง
ไหนดูดิ